หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะมาทอดไข่เนาะ มีไข่ หอยลาย ก้านฟักทองเจ้า เอาป่นกั๋นหั้นเนาะ ไปเจ้า ไปทำกั๋นเนาะ ใส่น้ำมันเจ้า ทอดหอยละ อันไข่ใส่หอยลายเนาะ แล้วก็เอาอันก้านฟักทองใส่ตวยเจ้า ใส่กระเทียมกีบเดียวเนาะ ทอดไข่ ทอดไข่ค่ะ <coughs> ไข่สามฟอง หอยลายก็ประมาณสัก 50 กรัมเนี่ย หอยลายนิดนึ่งเนาะ แล้วก็ยอดฟักทองนิดนึ่งเจ้า เอาป่นกั๋นเจ้า ก้านมันเนาะ ก้านตี้ตรงยอดมันนะเจ้า แล้วก็เด็ดเอาใบมันออกอีกอะ แล้วก็ลืบลืบนะ เหมือนคล้ายๆ ไข่คั่วเจ้า <laughs> คั่วใส่ผักนั่นแหละ มันคล้ายๆ ไข่คั่วเจ้า อีกอะ ทีแรกก็จะใส่หอยอย่างเดียว มียอดฟักทองหั้น เอายอดฟักทองใส่สักหน่อยดีกว่าฮะ อี้นะ เพราะยอดฟักทองมันจะหวานเนาะ ทอดไข่ใส่หอยใส่ผักนี่ต้องทอดออกแห้มๆหน่อยเจ้ามันจะอร่อย จะกินกับข้าวสวยก็ได้ข้าวนึ่งก็ได้เจ้า ป้าดาวปรุงรสก็มีเพียงซีอิ๊วขาวอย่างเดียว แล้วก็ผงชูรสเพียงน้อยหนึ่งแค่นั้นอ่ะ หอมหอมเจ้า ป้าดาวชอบทอดไข่แบบแห้มๆเนาะ มันจะหอมเยอะกะ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าทอดไข่ใส่หอย ลาย ยอดฟักทองเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้าปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ